ค่ะสถานสงเคราะห์คนพิการจังหวัดอุบลราชธานีบ้านอุบลฮักแพงก็มีการจัดงานบูชาคงคาสู่วิถีลอยกระทงบ้านอุบลฮักแพงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะเพื่อให้คนพิการในบ้านอุบลฮักแพงได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงตลอดจนเป็นการส่งเสริมทักษะทางด้านสังคมอารมณ์และจิตใจให้คนพิการได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเต็มที่ค่ะนอกจากนั้นยังมีการแสดงด้วยนะคะชุดรำอีสานบ้านเฮาจากชมรมผู้สูงอายุมาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับคนพิการอีกด้วย
อืม
นี่สีสันสดใสเชียว
ครับเป็นบรรยากาศแห่งความสุขจริงๆนะฮะแต่ว่าก็มีหลายหน่วยงานที่ออกมาเตือนว่าลอยกระทงเนี่ยอย่าร่วมเทศกาลด้วยความคึกคะนองคือไม่ใช่คุณไปจุดพลุจุดประทัด
ค่ะ ค่ะ ใช
นะฮะเล่นด่อกไม้ไฟซึ่งคือหลายพื้นที่ห้ามเล่นนะครับในกรุงเทพมหานครที่ห้ามเล่นนะครับคุณผู้ชมครับห้ามจำหน่ายแล้วก็ห้ามเล่นด้วยคือถ้าคุณไปเล่นเนี่ยแล้วมีโทษปรับกับจำคุกด้วยนะ
ใช่ ใช่มีโทษ
ถ้าไปเล่นให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ค่ะทั้งอาญาแล้วก็แพ่งด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้เล่นกันอย่างมีความสุขนะคะก็หลีกเลี่ยงดีกว่าไหนๆก็ห้ามกันแล้วอย่าเล่นเลย
นะฮะแล้วก็ ใช่ อืม ครับผมเรื่องของ
นะคะ